ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะคุณเยาวลักษณ์และคุณจิติมาคะปฏิบัติการจับปรับจริง 5 จอมที่บริเวณแยกอุรุพงศ์นะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ พบการกระทำผิดแล้วกว่า 40 รายค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพฤติกรรมการจอดล้ำเส้นจอดหรือว่าจอมล้ำนั่นเองค่ะ ค่ะโดยจากภาพที่เห็นในขณะนี้นะคะ คือบริเวณแยกอุรุพงศ์นะคะ ซึ่งจุดนี้ก็เป็น1ใน 90 จุดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ที่มีปริมาณรถค่อนข้างมากนะคะ เนื่องจากเป็นจุดตัดไปยังถนนเพชรบุรี ถนนพระรามที่ 6 แล้วก็มักจะพบการกระทำผิดเกี่ยวกับการจราจร โดยเฉพาะพฤติกรรมการขับขี่ทั้ง 5 จอมนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยจอมปาดจอมล้ำ จอมขวาง จอมย้อน และก็จอมปลอม ที่ทางกองบังคับการตำรวจจราจรนั้นได้เริ่มดำเนินการจับปรับจริงเป็นวันแรกค่ะ หลังจากที่ได้มีการรณรงค์และก็ประชาสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ ทั้งนี้สำหรับบริเวณแยกอุรุพงศ์นะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้ตั้งจุดตรวจและก็สกัดจับผู้ที่ฝ่าฝืนตามมาตรการจับปรับจริง 5 พฤติกรรมนะคะ มาตั้งแต่ช่วงเช้าพบการกระทำผิดแล้วกว่า 40 รายค่ะ โดยส่วนใหญ่เป็นความผิดเกี่ยวกับการจอดล้ำหรือว่าจอดไม่ตรงเส้นจอด โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์พบมากที่สุดค่ะ ซึ่งผู้ขับขี่ที่กระทำผิดส่วนใหญ่ก็จะอ้างว่าเป็นเหตุสุดวิสัยและก็ไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะคะ ก็ได้มีการแจ้งให้ทราบถึงการดำเนินมาตรการดังกล่าว พร้อมให้ไปชำระค่าปรับตามกฎหมายค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ จากการสอบถามประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาเกี่ยวกับปฏิบัติการจับปรับจริง 5 จอม บริเวณแยกอุรุพงศ์นะคะ ส่วนใหญ่ก็ทราบว่ามีมาตรการดังกล่าวแล้ว แล้วก็เห็นด้วยค่ะ เนื่องจากเชื่อว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาการจราจร และก็กระตุ้นเตือนให้ผู้ขับขี่รถนะคะ ขับด้วยความระมัดระวังเคารพกฎจราจรมากขึ้น แต่ก็ยอมรับค่ะว่าการหยุดตรวจหรือว่าเขียนใบสั่งตามแยก อาจกระทบต่อการจราจรนะคะ จึงขอให้เพิ่มความรวดเร็วในการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ฝากไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ให้ดำเนินการอย่างจริงจังต่อเนื่อง เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในระยะยาวได้ต่อไปค่ะ ทางนี้นะคะยังมีสถิติจากกองบังคับการตำรวจจราจรนะคะ แจ้งว่าจากการสำรวจพฤติกรรมทั้ง 5 จอมนะคะ เฉพาะเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร พบว่าแชมป์อันดับ 1 คือจอมย้อนค่ะจำนวนกว่า 40,000 ราย รองลงมาคือจอมปาด 30,000 ราย จอมขวาง 28,000 ราย จอมล้ำ 6,900 ราย ส่วนจอมปราบนั้นยังไม่มีการสรุปตัวเลขอย่างเป็นทางการค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับผลการจับกุมตามมาตรการ 5 จอม ทางกองบังคับการตำรวจจราจรแจ้งว่าจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการทั่วประเทศทั้ง 199 จุดได้ในเวลา 20 นาฬิกาค่ะ เนื่องจากแต่ละพื้นที่นั้นก็จะมีการรวบรวมส่งข้อมูลเข้ามายังกองบังคับการตำรวจจราจรค่ะ ค่ะคุณเยาวลักษณ์และคุณจิติมาคะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นปัญหาการจราจรถือเป็นปัญหาที่ใหญ่และก็แก้ไขได้ยากค่ะ แต่หากประชาชนและก็ผู้ขับขี่ทุกคนนั้นใส่ใจแล้วก็ช่วยกันเคารพกฎจราจรก็เชื่อว่าปัญหานั้นก็จะแก้ไขได้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ขอบคุณ